โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ ไปลุยอันดับลานประลองกันดีกว่านะครับ ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสู้ใครได้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับ ในประวัติการต่อสู้ก็ไม่มีใครมาท้าสู้หรือผมก็ไม่ได้ไปท้าสู้ใครนะ เอ่อโอ้โห ยิ่งแล้วใหญ่เลย นี่มีแทงท็อปไม่น่าไหว คนนี้อ่าคนนี้น่าจะไหวนะ อันดับที่สิบสาม ก็ คออัศวินจักรกลเลเวลสิบนะครับ ทีแรกว่าจะใช้คอเกียโลนะ ก็ผมคิดว่าไม่น่าไหว เพราะว่ามันเพิ่มเม็ด gem ให้แค่ซุยริวนะครับ ตัวอื่นก็น่าจะตายรัวๆ ทีแรกว่าจะใช้คอนี้ก็เดี๋ยวเป็น คอ อัศวินจักรกลนะฮะ เลเวลสิบนะ ก็คือนี่แหละ เพิ่มเลือด เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ทีมก็ประมาณนี้ฮะ ไปอันดับที่สิบสาม เดี๋ยวไปลุยกับคนนี้แล้วฮะ น่าจะไหวนะ มีพี่ดำหกดาวซะด้วยนะครับ โอเค ไปครับ ลุยฮะ ถ้าผมเร็วกว่านี่น่าจะรีบเก็บเขาได้นะ มาฮะ เข้าสู่สนามมา โอเค โซนิกเราเร็วกว่านะครับ มา มีพี่ดำ โอเค turn แรกฮะ โซนิกหาผลสังหาร ulti เข้าไปก่อนที่แถวหน้าครับ สิบล้าน เกียร์โล เอ้ย เกียร์ริวของเขาเข้าสู่ไม่ยทพิเศษไปฮะ แล้วก็ไล่โจมตีจากแผนกลยุทธ์เราไป ส่วนริวเข้าไปไล่ตี แล้วก็เมทัลไนท์เข้าไปไล่ ulti อีกหนึ่งที กระดูกหักจากซุยริว สี่สิบหกล้านนะครับ ติด stun ไปสามตัวนะ ฝั่งเรา ฝั่งเขาก็ไล่โจมตีสวนขึ้นมา แล้วก็โซนิกหาผลสังหารสวนขึ้นมาเหมือนกันครับ สองล้านหนึ่งแสน อ้าว เมื่อกี้เป็นการไล่โจมตีนะ ไม่ใช่ ulti นะครับ อันนี้ ulti นะฮะ เจ็ดล้าน มาแล้วก็ซุยริวเราครับ กระทืบเข้าไปหนึ่งที ผาง สามสิบเอ็ดล้าน แล้วเข้าไปอีก ยี่สิบหกล้าน แล้วก็ไปอีก สามสิบหกล้านนะฮะ เกริวฝั่งเขาตายเลยนะ แล้วก็ตามด้วยเมทัลไนท์ฮะ ระเบิด มิดสายเข้าไป เจ็ดสิบเจ็ดล้าน โกลิบาสฝั่งเขาก็ตายไปเหมือนกันนะครับ โอเค ฝั่งเขาติด stun ก็เลยไม่ได้ออก skill นะ ฝั่งเราฮะ อัศวินจักรกล หมาเหล็กจู่โจม โกเกสึไม่มีลูกไฟก็แทงเขาเข้าไปหนึ่งที รูนบิดเบี้ยวระเบิดฮะ ไล่โจมตีจากฝั่งฮีโร่ไปอีกหนึ่งครั้ง ซุยริวเข้าไปปลดไมยท้อพิเศษของ ราชาทะเลลึกแล้วก็ตายไปนะฮะ ตามโดยเมทัลไนท์เข้าไป ยี่สิบสามล้านนะครับ ไล่โจมตี เมสกาไม่มีลูกไฟก็โจมตีธรรมดาไปเข้าสู่ turn ที่สองนะครับ โอ้โห ฝั่งเขาได้สวนไหมเนี่ย ไล่โจมตีสวนมาจากซุยริวอีกหนึ่งที โอ้โห ขนาดไล่โจมตีเนี่ย แรงจัดเลยนะ ไปครับ หาผลสังหารจากโซนิกเรา ซุยริวเพิ่มเม็ด gem มาแล้วนะ ฝั่งเขา อัศวินจักรกล ไล่โจมตี แล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่โจมตี ตามด้วยเมทัลไนท์ฮะ กระดูกหักไปเบิ่มยี่สิบห้าล้านนะครับไป อ้าวโซนิกฝั่งเขาก็ไล่โจมตีสวนขึ้นมาอยู่นะ สิบสี่ล้านอุ้ยร้อยโอ้โหร้อยสี่สิบล้านแรงจังวะ ไปครับซุยริวผางสิบสี่ล้าน ไปอีกสามสิบสี่ เหลือซุยริวตัวเดียวครับฝั่งนี้อีกาเข้าไประเบิด มีเท่าไหนเรายิง ulti เข้าไปใส่ซุยริวฝั่งเขาน่าจะติด stun นะโอเค ได้สวนไม่ได้ฝั่งเขา แล้วอัศวินจักรกลฮะ แต่ว่ามันมีหลบหลีกกันดิซุยริวไม่รู้ว่าจะตาย turn ไหนนะ ถ้าไม่ตายนี่ถ้าเขาได้สวนนี่ซวยเลยนะ น่าจะโดนเตะยับยับซุยริวไล่โจมตีไป เมเท่าไหนฮะ อือหือได้สวนไหมเนี่ย ติด stun ไปอีกครับโคฮิสึแทงเขาเมลสกัดไม่มีลูกไฟก็โจมตีธรรมดาไป เข้าสู่ turn ที่สามฮะ ยังติด stun อยู่นะซุยริวฝั่งเขาหาผลสังหารจากโซนิกของเราครับ ผางเข้าไปสองล้านหกแสนเม็ด gem ยังเหลืออยู่หนึ่งเม็ดฮะ รอบนี้ปิดลงหรือเปล่าเนี่ย ซุยริวเข้าไปไล่โจมตี เมทัลไนท์เข้าไปซ้ำอีกหนึ่งดอก ติด stun นะครับไม่ได้สวนเลยนะฝั่งเขา มาซุยริวเก็บงานได้หรือเปล่า ตูมโอ้โหไม่ติดกระดูกหักครับไม่ไล่โจมตีโอ้โห ไม่ตายนะครับถ้าไม่ใช่ซุยริวเนี่ยเพราะว่าซุยริวเนี่ยมันมีหลบหลีกนะตัวอื่นนี่น่าจะไม่ไหว อัศวินจักรกล ฝั่งเขาติด stun ก็ไม่ได้ออก skill โคฮิสึเตะไป ยังไม่ตายนะฮะแล้วก็เมทัลไนท์เอ้ยเมลสกาด turn ที่สี่ครับอือหือยังลากขึ้นมา turn นี้ได้นะ หาผลสังหารจากโซนิกครับหนึ่งล้าน มาโจมตีไปอีกหนึ่งที่ turn นี้น่าจะจบนะหรือเปล่า ซุยริวเข้าไปไล่โจมตีติดกระดูกหักเมทัลไนท์เข้าไป ulti ติด stun หรือเปล่า ติด stun นะครับไม่ได้ออก skill ไปซุยริวปิดฉาก ตูม ยังไม่ตาย เมทัลไนท์ ตูมก็ยังไม่ตายนะไม่น่าเข้าเนี่ยฮะ อัศวินจักรกล โอ้โหทนจัดเลยนะ โกเคสึก็เตะเข้าไปสองล้านก็ยังไม่ตายเมลสกัด ไม่ตายนะฮะโอเค turn ที่ห้านะครับอือหือ โซนิกหรือว่าใครจะปิดงาน หาผลสังหารเข้าไป อัศวินจักรกลไล่โจมตี แล้วก็ซุยริวเข้าไปกระทืบ ต่อด้วยเมทัลไนท์ยิง missile เข้าไปซ้ำ มาซุยริวปิดงานไป ผาง ผางเข้าไปอีกหนึ่งดอกเรียบร้อยครับ ฝั่งเขาไม่ได้สวนเลยนะ โอเค เพราะว่าเราเร็วกว่านะครับ แล้วก็มีเมทัลไนท์ด้วยนะ อยากได้พี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกมากนะครับ ถึกมากเลยอะแล้วก็ part สองนี่ยิ่งโกงนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ